แตกเลย
เออ
ไม่มีพี่ไม่มีเดี๋ยวผมดูใหม่
โอ้ sniper เต็มเต็มเลย
ไม่มีพี่
ไม่เคยใช่ไหม
โอ้โดนคืน
คืนให้ละ
สีฟ้า
ตกใจไม่เสียหัวแตก
เต็มเลย
สีฟ้าหน่อย
ผมดูให้ ไม่มีพี่ไม่มี
เฮ้ยโดนโดนโดน
เข้าเข้า เข้าดิ ไม่เข้าอ่ะ
ตกใจ
ตายหาหมดแล้วโดนระเบิด
ก่อนแบบ
บนเข้าดีบนเข้าดีทำแยกเข้า
เข้าเข้าเลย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 เข้าเข้าเข้า
บนเข้าพี่บนเข้าเลยเจ็บแล้วน่ะ
ทำไมเสีย โอ้
เหี้ย
ยได้ค่ะ
เอาอีกแล้วอีกแล้วครับ
ขึ้นแล้วไม่ขึ้นตาม
เงียบๆนะ
แค่เนพี่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
เปิดเพลง
เวลานะพี่
โว้ยเอ้ยอัดตัวตายเลย
พึ่งไม่ได้พี่
มันเหลือเหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะ
แปดสิบพี่
แปดสิบ
ก็เวลาไม่เหลือกูไม่ตายไปแล้ว ปืนดีๆไม่เล่นกัน
เฮ้ยมันปา สองตัวแล้วเกมนี้เขา
ก็ขอปืนเลยนะ
โอ้โห
ตายกันแล้วปืนไหมเนี่ยเฮีย
กูว่ากูตายจนได้แหละเฮียระเบิดโคตรเยอะเลย
มึงบอกขอปืนให้กูหน่อย
พี่แชมป์ระวังสไน นาน
ระเบิดดิ ระเบิดเยอะไปไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทางขวาบน
อืม
เจ็บแล้วพี่โดนแล้ว
มึงก็เจ็บเนี่ย
ผมเหลือห้านะ
โอ้ย ตกใจ
ทะเลทะเล
ที่อยู่มันแม็กอย่างนี้ดีวะ ปิดเพลงนะอย่าเล่น
หน้ากากเลย
เฮ้ยหน้ากากหลุด
บั๊กชอบอยู่ว่ะปาเบิร์ด
ยาวไม่เหนียวอ่ะ
เอมันปล่อยอะพี่มันอยู่ในห้อง A แล้วก็อยู่ B บักอะ
อืม ยาว
ไม่ได้
แห่แล้วลงแล้วลงไม่ใช่แห่แล้ว
ลองลอง
ปาระเบิด ปา
โดนอ่ะ
ระเบิดซึ่งไอ้เหี้ย
อะไรมาแล้ว เฮ้ยเข้า
Double kill. Bomb has been planted.
หน้ายิงหน้ากากหลุด อู้
เนี่ยกูเห็นนะลงเอไม่มีใครปาระเบิดไปบ้างเลย
อดเลย
ผมปาไปก่อนหน้านั้นนะ
แม่งยูเอ็มพี
ลองลูด
สองสองหน้าเอสอง
โอ้โหวิ่งมาโดนระเบิด
ทะเล ทะเลเจ็บ แล้วก็หน้าเออีกตัวนึง
ในบีในบี
โอ้โห
ไหนอะตายอะ
ทะเลทะเล
อยู่ในอยู่ในห้องอ่ะ
ทะเลอะ
วางวางบีแล้วครับวาง
ไอตัวนี้เจ็บเออ
โอ้ให้ผมวางก่อนก็ไม่ได้
ตายแล้วเงียบ
ทำไมยิ้มเป็นคนแบบนี้วะเอ้ยทำไมเอ็กซ์เป็นคนแบบนี้วะ
เขาแบบไหน
<laughs> ไม่ยอมให้มันวางก่อนมันไม่รอให้มันวางก่อน แย่ว่ะ
ระวังลูดระวังลูด
ระเบิดเกิน
เจ็บท่านเอเจ็บ
หมดหน้าหนึ่ง
ท่านเอเจ็บนะ
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
โอ้โห
เรื่องไม่ว่าเลย
ไปไหมไปไหม
เออบีบนมีนะบีบนมี
มีมีอยู่จะลงเอแล้วไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเลยไม่ต้องลงใช่ปะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
เข้าบีเลยได้อะเข้าบีเลย
มีมีมี หน้าประตูมีตัวนึง แล้วไปบักเลยออฟ
ไปเลยไปเลย
วิ่งเลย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 
อีกตัวนึง ยกบน
เฮ้ยถอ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 ย
วางเอเลยวางเอ
เฮ้ยบีบัก
มันเห็นดีไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลย
บีบักเพื่อนอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วบัก
เฮ้ยบีบัก
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยสามตัวในบีใช่
อย่างกระตุกอะพี่อ๊อฟ
เอไว้ไหม
แต่กระตุกแต่หน้าจอไม่กระตุกนะ
เอไวมันมีตัวหนึ่งอะพี่แชมป์มันเฝ้าอยู่
มีสองตัวในเอกับตัวแท่น ตัดเพื่อตัดตัด เออ
น่า
โอ้ยออฟออก โอ้เปิดคนแรก
ไปปะ
เดี๋ยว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 เพื่อนไม่มี
เข้าได้แล้วห้องเอนะ
เข้าเอนะเอเข้าได้นะ
เล่นแบบดูระเบิดเลย
สามแยกบัฟสามแยก
สามแยกสาม
สามแยกสามแยก เอ แล้วให้ดันตาย
สามแยกเลย
ใจเย็นเฮ้ย
ไม่ถ้ากูเปิดแท่ไหน
ระวังแม่งตัดนะกูว่ารอบนี้ไม่ตัดหรอก
ลงน้อย แล้วลงไหม
สามแยก ในห้อง
Blue team win.
ไวจริงๆได้เยอะ
ลงไป ตัวแต่ละตัว แต่พักกูหน้าวอลเลย
ถ้าสูตรหนึ่งแฟนแจกบัตรทูครับ
มันมันต้องอัดฉีดด้วยป่ะครับ
อืมอาชีพต้องอาชีพ เอาวะเอาวะ
แล้วเอาไปแบ่งกันยังไงอะพี่
ใช่ อ้าวก็คนละห้าสิบทูไง
ไม่ไม่ใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งได้สามร้อยทูเลยพี่
คนคิดเอา อ๋อ
แกนแจก
มึงไม่พูดไม่ดูสภาพการกินข้าวพวกนี้มันเลย
สามแยกให้ดู
พี่ดูให้หน่อย
เดี๋ยวพี่ดูให้สามแยกอะ
อ่า ดู
เนี่ยระเบิดป้า
ไม่มีไม่มีปา ห้องห้องอ่ะห้องบีอ่ะแค่น่ะ
ไม่แบบหลังว่างเหรอ
มามาแล้ว ไม่ตาย
ยาวตัวนึง ยาวเจ็บยาวเจ็บ
ยาว
ไม่
เฮ้ยโอ้โหบีบอลบีบอล บีบอลไอ้ใครอยู่สามแยกขึ้น
ยาว
เราชันแล้ว
เฮ้ยอย่าล่าดิ
น่าจะกลับฐานแล้วนะ
แต่ตัวนี้เจ็บอยู่ฐาน
เจ็บเจ็บเจ็บ ที่เจ็บที่เลย
โดนไหลกันแล้วเนี่ย
เออ <laughs> ไม่ตายสักที
เออ
All right, let's move out.
เอาเรื่องว่ะ
ไปที่หนึ่งว่ะเฮ้ย
ระเบิดแท่น
หาระเบิดอยู่ดิ
โอ้โหเต็มหัวเลยระเบิดกู
เฮ้ย
ว่าอดแล้วไอ้เหี้ย ห้องผมมีบน ตั้งออกกัน
แม่งต่อยกันเลย
ไอ้สามแยกสามแยก สามแยกขึ้นสามแยกขึ้น ขึ้นบันไดอะสามแยกอะ
ระวังทางแยกนะ อยู่สองตัวเหรอวะเนี่ย
เอเยอะพี่
เฮ้ยสองสองสอง สอง
Bomb has been planted.
เปลี่ยนปืนเลยมีปืนเปลี่ยน ผมตายอยู่หน้าเอครับ
แต่ปืนพี่ตัวเนี้ยลงไปกินเราละเห็นปะ
เนี่ยด้านขวาเนอะ
อ้าวเขาทางชนะ
สัตว์ แท่นเอพี่
อุ้ยเฉียวเฉียว
เข้าไปกู้เข้าไปกู้อย่าเพิ่ง
แจ็ค
เข้าไปกู้เลยเข้าไปกู้เลย
แท่นเอพี่ปาล์มแท่นเอเลย
ลอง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 
มาแล้วมา
เลือดเยอะใช่ไหม
ห้าหนึ่งได้ป่ะหัวหัวแคน
เอาดีนะผมเอาดีนะ
กูจริงจังนะไอ้เหี้ยแพ้ก็ไม่เล่นด้วยนะ
ได้แล้วถอยเลยครับได้แล้วถอยเลย
อ่าเอาต่อ เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ปั๊มเจ็บแล้วปั๊ม
เอ้าไอ้เหี้ยระเบิด เจ็บแล้วตัวหนึ่งข้างในอ่ะ
อยู่ลึกอะพี่แชมป์เสียงเยอะ
อยู่โน่น
สไนไปสองแท่นเอเลย
มันวิ่งอ้อมโลกอ่ะ
โดดแท่น
มันจะมา
จะโดดจะโดด
อยู่อยู่
บีลึกแล้วนะพี่ ตายปะตายแล้ว
เชี่ยยิงศพเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่ห้าวแหละ
ไม่มีใครซ้อนนี่อ่ะกูเจอแต่ประเด็น
แท่นลงผมเนี่ย
เล่นคน
แต่กูก็
ระเบิด
เดียวเลย
รอซ้อนอยู่นี่ไง
มาเต็มเลย
ระเบิดแท่นเยอะมาก
เหี้ย กูอยู่คนเดียว
ระเบิดแท่นเยอะมาก
ยิงเลยยิงเลย
โอ้แท่นเต็มเลย
โอ้ยไม่ดีเลย
สไนสไนสไนเทนเอ สวย
อยู่ในห้องเลยท็อปไปอยู่ในห้องมานะ
แยกไม่มีคนดูสามแยกไม่มีคนดู
อยู่ลึกอยู่ลึก
อยู่ข้างบน จะมาสามแยกยังไงเนี่ย
พี่ท็อปอย่าล่าเลยพี่
บนหัวมึงอะ
บีวนบีวนบีวน
วน พี่ท็อปมาบีบักเลยพี่
ตัวเล่นข้างในนะครับ
สไนตายแล้วไม่เหรอ
ไม่ทีมเราอะ แบบนี้สองจับได้เปรียบอะ
สามแยกแล้วมั้งพี่
เล่น ขึ้นมาไม่ใช่ไหม
ดูดูครับ
ซ้ายมือครับเล็งไว้เลย
โอ้โห
เอาเรื่องว่ะหล่อเลยครับหล่อเลยครับ
คมคมนี้แหละธรรมดา
Okay, let's go.
ยิงลงผม
จังหวะสะบัดเมาส์ไปโดนหัวพอดีเลยนะที สามแยกเยอะ สามแยกเยอะ สองสอง เออเก็บขา ในกองอีกตัว ในกองสามแยก
เจ็บหายแล้ว
ก็เอาไป
ยาวยาวยาว
เอาขวา
Double kill.
โอ้โหเก็บหมด
ไม่ได้หนาหิว
ขอขอแคนห้าหนึ่งได้ไหมเอาขอแคน
All right, let's move out.
ยาวไม่มีหรอ
เฮ้ยวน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 
เอาขึ้นไปดูบนดีครับ
ไปเลยก็ได้ครับไป วนเข้าแล้ว ไว้ไว้ เฮ้ยวนวนวน
บนสองบนสอง
กูเจ็บนะเหลือสิบแปดนะ
ไอ้เหี้ยมันย่องมา
พี่ท็อปนั่งเนียนๆเลยพี่
อันนี้หนึ่งไม่ได้ครับไม่ต้องออกไปดูอย่างเงี้ยดูให้ หันไปขอนิดนึง
ทำได้เลย
มาแล้วพี่เล็งอยู่อย่าเพิ่ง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 
นั่งนะนั่งนะนั่งนะ
อย่าพึ่งเลยเลย
Bomb has been planted.
มันไม่ตาย ยาวสอง
เหี้ยแฟดใครวะ
แต่ผม
เขาอย่าไปโผล่งั้นดิเดี๋ยวผมก็แตก
ต้นลอง
เลยเปิดมาที่นั่งก็ได้
แคมป์แคมป์ถือปืน
Double kill.
ถือปืนตัวนี้
Triple kill. Blue team win.
เฮดโด
ชอบเสมอด้วยว่ะ